ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนกฎของรถโรงเรียน
ดูนี่นะหัวหน้า แตน โอ้โอ้สายไหมของฉัน
โอ้ปวดท้องจัง
ระวังด้วย
เฮ้ยเออ เออ เออ
โอ้
คุณควายคะ
คุณควรไปโรงพยาบาลนะ
โอ้แต่ผมต้องไปรับเด็กใหม่กับครูแกะก่อน
ไม่ต้องห่วงนะผมขับรถบัสโรงเรียนได้ เราจะรับเด็กๆมาเอง ครูแกะ พาเขาไปโรงพยาบาลก่อนนะโดบี้กับผมจะไปรับเด็กๆเอง
โอเค ดูแลเด็กๆด้วยนะ
ไม่ต้องห่วง
พร้อมแล้วลุยเลย
ว้าวรถบัสมาแล้ว
อรุณสวัสดิ์เด็กๆ
ว้าวนายอำเภอลาบราดอร์มารับเราเอง
เด็กๆอย่าผลักกัน
เด็กๆเมื่อขึ้นรถบัสให้เข้าแถวและอย่าผลักมันเร็วกว่าและปลอดภัยกว่า
เข้าใจแล้ว
ฮะดีมากลูกรัก นั่งตรงนี้ด้วยกันนะ
ที่นั่งละ1 คนโอเค
แต่ละที่นั่งมีเข็มขัดนิรภัยเพื่อให้ปลอดภัยขณะที่รถวิ่ง
อ๋อแบบนี้นี่เอง
งั้นฉันไปนั่งกับแม่น้อย
ทุกคนรัดเข็มขัดหรือยัง
ค่ะ นี่ค่ะ
ออกเดินทาง
ออกเดินทาง ล้อของรถบัสหมุนไปรอบรอบหมุนรอบรอบหมุนรอบรอบล้อของรถบัสหมุนไปรอบรอบวิ่งผ่านเมืองไป อรุณสวัสดิ์ทุกคน
หวัดดี นั่งตัวตรงไปกันเลย
เย้
คนบนรถบัสนั้นขึ้นและลงขึ้นและลงขึ้นและลงคนบนรถบัสนั้นขึ้นและลงวิ่งผ่านเมืองไป
ยัย อะไรน่ะ เค้กนี่เอง
นี่เม่นน้อยอย่ากินบนรถบัส มันอาจรบกวนผู้อื่นนะและเธออาจจะสำลักได้
นายอำเภอลาบราดอร์คุณรู้ได้ยังไง
ยังมีครีมติดปากเธออยู่เลยนี่
อ๋อได้ค่ะ บายครับพ่อ
บาย
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
หวัดดีอย่าลืมรัดเข็มขัดนะแรดน้อย
เรียบร้อย
ล้อของรถบัสหมุนไปรอบรอบหมุนรอบรอบหมุนรอบรอบล้อของรถบัสหมุนไปรอบรอบวิ่งผ่านเมืองไป
โอ้ฉันมีอันนึง โอ้ สนุกจัง
ระวัง การยื่นหัวและมือออกไปนอกหน้าต่างนั้นอันตรายรู้ไหม
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
พูดว่าชีส
ชีส แค่เครื่องทำฟองสบู่ฉันมี2 อัน
โอ้ ฟองเหรอ แปลกจังตาฝาดกันเหรอ ฟองสบู่เยอะจัง
โอ้ ไม่นะอันตราย โอ้ ทุกคนโอเคไหม
ไม่เป็นไร นั่นมันอันตรายจริง
ๆเด็กๆอย่าเล่นกันบนรถบัสมันทำให้คนขับเสียสมาธิและเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เราจะไม่ทำอีกแล้ว
เยี่ยมจำไว้ให้ดีล่ะโอเคงั้นไปกันต่อนะ บายเด็กๆ
บาย
จำกฎความปลอดภัยของรถโรงเรียนให้ดีล่ะ
ค่ะได้เลย
นายอำเภอลาบราดอร์ขอบคุณมากครับผมหายดีแล้ว และนี่ผมให้คุณ
ว้าวขอบคุณ
การขับรถโรงเรียนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
โอ้โอ้
<laughs>
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ เธอต้องปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยของรถโรงเรียน เข้าแถวเมื่อขึ้นและลง รัดเข็มขัด ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มขึ้นรถ ห้ามทิ้งขยะ ห้ามยื่นหัวหรือมือออกไปด้านนอก และห้ามเล่นกัน โปรดจำให้ขึ้นใจเลย